เข้ามาเข้ามา น้องไม้น้องหลิง น้องอิง เดี๋ยว ไม่นานนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าไม่นาน เราจะทำแค่ชวนคิด 2.10 แค่นั้นเนาะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เราจะทำแค่ชวนคิด 2.10 หน้า 83 เราจะมาวิเคราะห์ทีละข้อทั้งหมด 10 ข้อนี่ มาช่วยกันพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือไม่ เพราะเหตุใดนะ เริ่มแล้วนะ อะไรนะคะ หนูมีเฉลยแสดงว่าพี่เขาเขียนไว้ใช่ไหม
ใช่
มันมีคนมือบอลเขียนไว้เหรอ ความจริงครูไม่ให้เขียน แต่ก็เขียนไปเถอะไม่เป็นไรหรอก มาพิจารณากันทีละข้อ มาดูกันที่ข้อแรกเลย อันนี้ของเมื่อวาน เนาะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ของเมื่อวานนะคะ วุ่นวาย มากเลย อะไรนะคะ ใส่ถุงสีเหลือง ข้อหนึ่งบอกว่า รากที่2ของ25คือ5เท่านั้นจริงไหม คำว่ารากที่นักเรียนจำคำว่ารากที่ได้ไหม รากที่ต้องมีอะไรด้วยคะ คำว่ารากที่2คำตอบจะมีกี่คำตอบ มี1หรือ2
สอง
เอาเหมือนไม่มีใครเข้ามาเรียนเลย
สอง
ตอบมาก็ได้ ตอบผิดตอบถูกก็ได้ครูจะได้แก้ให้
สอง สอง
สองคำตอบ คำว่ารากที่ใช่ไหมคะ ชวนคิด 2.10 รากที่ โอ้ย รากที่2จะมี2คำตอบจริงไหม เพราะฉะนั้นรากที่2ของ25คือ5เท่านั้นนี่ ข้อความนี้คือ
ไม่จริง
ไม่จริงนะคะ
ตอบ
ก็คือไม่จริงนักเรียนเขียนด้านหลังรากที่2ของ25ก็คือไม่จริงไม่ได้ใช้ปากกาคนละสีก็ได้นะคะ ไม่จริง เพราะ
เขียนบ่ครูคะ
ค่ะ เขียนค่ะ เมื่อวานนี้คุณครูให้เขียนไว้ 2.10 น่ะ ไม่จริงเพราะ รากที่2ของ25มี5และลบ5พอไหม เว้นที่ไม่พอหรือเปล่า รากที่2ของ25คือ5เท่านั้นนี่ไม่จริงนะคะ เพราะว่ารากที่2มันต้องมี2คำตอบนั่นเองนะ แต่ถ้าเป็น square root เฉยๆนะมันจะมีแค่คำตอบเดียวนะคะอันนั้น มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
เขียนใส่ไสก็ได้บัดนี้
เขียนใส่ไสก็ได้
เขียนใส่ใช่ค่ะ เขียนใส่ไหนก็ได้ค่ะ สมุดของหนู และหนูก็ถ่ายรูปมาส่งครูเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกงานหนึ่ง 2.10 เนี่ย
ดองงานได้ครูคะ
ชวนคิด งานเก่าก็ทำใส่ไหนก็ได้ทำสมุดอันไหนก็ได้ค่ะ แล้วหนูก็ถ่ายรูปมาส่งเลย เพื่อนเขาก็ส่งมาเรื่อยนะ น้องดาว น้องดาวนะไม่ค่อยส่งนะ
ยังไม่ทำเลยค่ะ
ดาวตามเพื่อนได้ทันนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปลงให้ครูก็ว่าครูจะถ่ายรูปหลายวันแล้วครูยังไม่ถ่ายเลย ว่าใครยังไม่ส่งอะไร ส่วนใหญ่ที่ส่งมาก็จะมีบุ๋ม สา อิง ฟ้า บิงโก เอ่ยฟ้า แล้วก็แก้มหลิง บิงโกนี่เล่นเน็ตใช่ไหม เล่นโทรศัพท์เล่นเกม แต่ว่าไม่เข้าเรียนปะ
มันไปดำนาครูคะ
มันไปดำนาค่ะ
เอาไปดำนาหัวหน้าคือหลายแท้
หน้ามันหลายอีหลียายมันเศร้าไหวครูคะ
หน้ามันหลายอีหลียายมันเศร้าไหวค่ะ
โอ้ ว่าสั่นบ่
มันบอกว่าขี้คร้านก็ขี้คร้าน
มันบอกว่าขี้คร้านก็ขี้คร้าน
มันเล่นเกมหันเติมเกมหันจมแท้ๆได้ เติมบ่ได้จมขนาดเลย <laughs> แต่ว่าพอถึงอายุเท่านึงเนาะก็จะไม่มีเวลาเล่นเกมหรอกครูเข้าใจนะเนี่ย <laughs> เล่นไปเถอะตอนนี้หนูเล่นไปเลย
ว่า ใส่ลูกหลาย
เล่นไปให้สุดๆไปเลยค่ะ
ค่ะโอ้ยเมื่อยกัน
เพราะพอถึงอายุเท่าครูหนูทำงานปุ๊บหนูโตเป็นผู้ใหญ่หนูจะเลิกติดเกม หนูจะกลายเป็นอีกคนนึงที่ไม่มีเวลาเล่นเกม
หนูสิไปเป็นกะหรี่ครูคะหนูก็สิบ่เล่นเกมคือกัน
<laughs> จริง หนูจะไม่มีเวลาเล่นเกมเลยนะคะ รูท25 เท่ากับ 5 และลบ5 จริงไหมข้อนี้
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริง ถ้าใส่รูทปุ๊บ แสดงว่าคำตอบมันจะมีแค่คำตอบเดียวใช่ไหมคะ ไม่จริง เพราะ รูท นักเรียนเขียนเลย รูท25 เท่ากับ 5 เท่านั้น นี่ เป็นลบไม่ได้นะคะ เป็นลบไม่ได้ เพราะว่าเงื่อนไขภายใต้ square root ก็คือต้องเป็นบวกนักเรียน ในเรื่องของจำนวนจริง ยุงเยอะนะคะ ให้ รักษาเนื้อรักษาตัว ต่อไป ข้อ3โจทย์บอกว่ารูท1ส่วน4น้อยกว่า1ส่วน4จริงไหม มาลองทดกันก่อนนะ ทดด้วยปากกาสีฟ้า รูท1ส่วน4อะไรคูณกันได้ตัวบน
หนึ่ง
อะไรคูณกันได้ 1ก็คือ1จริงไหม
หนึ่ง
อะไรคูณกันได้4
สอง สอง
ก็คือ2คูณ2เพราะฉะนั้นก็จะเป็น1ส่วน2ใช่ไหมคะ
สอง
และ1ส่วน2มันน้อยกว่า1ส่วน4ไหม
น้อยกว่า
น้อยกว่า
ใจเย็นใจเย็นคิดดีๆ1ส่วน2น้อยกว่า1ส่วน4ไหม เหมือนมีเงิน1บาทแบ่งกัน2คนกับมีเงิน1บาทแบ่งกัน4คน อันไหนจะได้น้อย อันไหนจะได้มาก
1ส่วน2จะได้มาก เท่ากัน
9 โมงได้
ไม่เท่า
1ส่วน2จะได้มากกว่า
1ส่วน2จะได้มากกว่านะคะ เหมือนแบบสมมติมีเค้กก้อนหนึ่งแบ่งกัน2คนกับแบ่งกัน4คนอาจจะมองยากนะถ้าเป็นเงิน เพราะ1บาทมันแบ่งไม่ได้ ถ้าเป็นเค้กก้อนหนึ่งแบ่งกัน2คน กับแบ่งกัน4คน อันไหนแบ่งกันได้มากกว่า
แบ่งกันสอง
ก็คือแบ่งกันแค่2คนจริงไหมเพราะฉะนั้นแล้วตัวมากมันจะน้อยกว่าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าไม่จริง เพราะ รูท1ส่วน4มากกว่า1ส่วน4นะคะ
ละสี่ล้านสามละสี่
ยังมีกัน6คนแค่นี้บอก บิงโกดำนา นาเยอะ มีใครอีกอ่ะ โสธรล่ะ
โสธรว่ามีโทร
โสธรไม่เคย
โสธรว่ามีโทร
จริงอ่ะ
แม่นค่ะ แม่น
ว้าว
ครูคะอีกจักหน่อยหนูก็สิไปแล้วหนูลาเด้อแบตหนูสิเบิดแล้ว
กู้ภัยอีกจักหน่อยหนูก็สิไป ลาเด้อแบตสิเบิดแล้ว
เอารออ่ะฝากอ่ะ square root 0.01ได้ ถ้าหนูจะไปน้องแพม <laughs> 0.01 อะไรคูณกันได้ 0.01 ก็คือรูทของ 0.1 คูณ
หนึ่ง หนึ่ง
0.1 จริงไหม แล้ว 0.1 คูณ 0.1 ก็ดึงออกจาก square root ได้เป็น 0.1 มากกว่า 0.01 ซึ่ง 0.1 มันมากกว่า 0.01 อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าจริง จริงแบบไม่มีเหตุผลนะคะ ก็เพราะว่ามันมากกว่าจริงๆนะคะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ square root 0.04 มากกว่า square root 0.0004 ตัวแรกทศนิยม2ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็น 0.2 คูณ 0.2 นะคะ ภายใต้ square root ส่วนตัวนี้ภายใต้ square root ก็จะเป็น 0.02 คูณ 0.02 จริงไหม เพราะทศนิยม4ตำแหน่ง
จริง
ต้องอย่างละ2คูณ2เนาะ พอดึงออกมาก็จะเป็น 0.2 มากกว่า 0.02 ซึ่งเป็นจริงไหมคะ
จริง จริง
จริงหรือไม่จริง จริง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 
เจ็ดบอกข้อสอบคือ เจ็ดบอกข้อสอบคือ
0.2 มากกว่า 0.02 นะข้อต่อไป 0.2 มากกว่า 0.02 ข้อต่อไปนะคะ รูท2บวกรูท3เท่ากับรูท5จริงไม่จริง
จริงค่ะ จริงค่ะ
อันนี้คือน้องดาวตัวนี้เราจะตอบว่าไม่จริงนะคะ
ไม่จริงค่ะอ้าว
เพราะว่าการบวก square root จะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อเป็น square root เดียวกัน อย่างเช่น ครูบอกว่ารูท2บวกรูท2มันมีรูท2กี่ตัวตอนนี้
สอง
มี2ตัวจริงไหม เพราะฉะนั้นจะเป็น2รูท2ค่ะ รูท2จะอยู่เหมือนเดิมนักเรียน การที่มันจะดำเนินการภายใต้ square root มันต้องเป็นรูท2คูณรูท3จะเท่ากับรูทของ2คูณ3ก็คือ6เท่านั้นนะ แต่ถ้าบวกกันนี่มันต้องเหมือนกันที่จะรวมกันได้ แต่ถ้าต่างกันแบบนี้รูท2กับรูท3นี่รวมกันไม่ได้เด็ดขาดนะคะ โอเคไหม ก็จะติดไว้แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะไม่หานะ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่จริงนะคะ เพราะ ก็จะเขียนว่าเพราะ รูท2บวกรูท3ไม่เท่ากับรูท5นะคะ ต่อไป ข้อ7 ครูเพิ่งเริ่มเขียนเลขข้อ square root 7กำลังสองมากกว่า square root ลบ7กำลังทั้งหมดกำลังสอง นักเรียนข้อนี้ก็จะเป็นคำตอบที่บอกว่า ไม่จริงนะคะ มาดูนะ7กำลังสองทั้งหมดกำลังสองเนี่ยดึงออกมาได้เป็น7นะคะตัวนี้7ส่วนตัวนี้ลบ7ทั้งหมดกำลังสองภายใต้ square root บอกแล้วว่าห้ามมีลบเพราะฉะนั้นแล้วต้องทำให้ลบหายไปเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้เป็นเลขคู่เลข2นะคะเพราะฉะนั้นแล้วลบลบก็จะกลายเป็นบวกจริงไหมมันก็จะกลายเป็น
ค่ะจริง
root ของ7กำลังสองนะคะออกไป7กำลังสอง
จริง
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเป็นเลข7เฉยๆใช่ไหม root 7กำลังสอง2ตัดกับ square root หายไปก็จะเป็น7ซึ่ง7มันมากกว่า7 ไหม
เจ็ดไม่ค่ะ
เจ็ดไม่ค่ะ
ไม่มากกว่า7มันเท่ากับ7จริงไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ก็ตอบว่าไม่จริงเพราะ root 7กำลังสองเท่ากับ root ของลบ7ทั้งหมดกำลังสองนะคะ แบบนี้ อีก3ข้อ ผ่านไปแล้ว15นาที ข้อ8ถ้า x กำลังสองเท่ากับ4ถ้า x กำลังสองเท่ากับ4แสดงว่ามี2คำตอบนะ แล้ว x เท่ากับ16อะไรยกกำลังสองเท่ากับ4อะไรคูณกันแล้วเป็น4 คะ
สองคูณสอง สองคูณสอง
2 2เป็น4เนาะแสดงว่าข้อนี้ก็ตอบว่าไม่จริงเพราะว่าเขาบอกว่า x เป็น16 16ไม่ได้ถ้า16กำลังสองนี่เป็นหลายร้อยเลยนะคะก็ตอบว่าไม่จริงเพราะ x เท่ากับ2นะคะที่2 2เป็น4และลบอะไรคะ ลบ 2ด้วย
สอง
ใช่ เพราะว่าลบลบก็เป็นบวกนะคะ ต่อไปข้อ9แพมไปยัง แพทหรือแพมฮะ
ตามหา
แพมเนาะ แบตหมดหรือยัง
ยังครูคะเหลืออยู่8%
ค่ะครูคะเหลืออยู่8
อาจจะ speed ที่สุดนะคะ root x เท่ากับ3แล้ว x เท่ากับ9ข้อนี้เป็นไงคะ แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่จะเป็นตัวเลข3เนี่ยนักเรียนก่อนจะเป็นเลข3แสดงว่าข้างใน2ตัวเนี้ยมันมี x มันก็คือ3คูณ3จริงไหมเพราะว่า2ตัวเราจะดึงออก1ตัวนะคะ x ก็คือ3คูณ3เดี๋ยวผมเขียนใหม่แบบนี้ x มันก็คือ3คูณ3ซึ่ง3 3เป็นอะไรคะ
สามเป็นเก้า
3 3เป็น
สามเป็นเก้า
9และ x นี่ก็ตัวเดียวกันกับ9เลยแสดงว่า x เท่ากับ9จริงไหมข้อนี้
จริง จริง
จริงนะคะ จริงก็จบเลยไม่ต้องมีเหตุผลนะ จริง ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ10 ข้อ10รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทั้งหมด4ด้านใช่ไหมคะ มีพื้นที่เป็นจำนวนคี่ มีพื้นที่เป็นจำนวนคี่ จะมีความยาวของแต่ละด้านเป็นจำนวนคี่ จริงหรือเปล่า
ไม่
อย่างเช่นสมมติ
ไม่
ความยาวด้านนี้เลขคี่มีเลขอะไรบ้างถามก่อน
หนึ่ง เลขสาม
เลข 1 3 5
เลข เจ็ด เลขเก้า
7 9 อะไรคะ
11
เอ็ด
11
สาม
13 15อันนี้คือเลขคี่เนาะเอาเท่านี้ก่อน ถ้ายาวด้านละ1 1คูณ1เป็น1 1เป็นเลขคี่ไหมด้านคูณด้าน
เป็น
เป็นถ้าเป็นเลข3 3คูณ3เป็นเลขคี่ไหม3 3เป็นอะไรคะ
เก้า
เก้า
9พื้นที่เป็นเลขคี่ไหม
เป็น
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 ต่อไป5 5คูณ5เป็นเท่าไหร่คะ
15
10
5 5เป็นเท่าไหร่พื้นที่25เป็นเลขคี่ไหม
ไม่ เป็น
เป็นเลขคี่ไหมเนี่ย
เป็นเป็นเออ
25เป็นเลขคี่ไหม เป็น7นะคะ7 7 40 เท่าไหร่
เจ็ดเจ็ด เจ็ด42
7 7
เอา
7 42
49
49
7 7 49
49
7 7 49 49เป็นเลขคี่ไหมคะ
เป็น
เป็น
เป็น นักเรียนสรุปได้เลยไหมนี่มันมีหลายตัวเลขและที่มันคูณกันและเป็นจำนวนคี่ แสดงว่าข้อนี้เป็นยังไงคะจริงหรือไม่จริง
จริง
จริง
จริงนะคะ เพราะว่าถ้าพื้นที่ เป็นจำนวนคี่แสดงว่าด้านที่ประกอบกันเป็นจัตุรัสก็เป็นจำนวนคี่ด้วยนี่นะนี่ตามข้อความรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่เป็นจำนวนคี่จะมีความยาวแต่ละด้านเป็นจำนวนคี่ด้วยนะคะ ประมาณนี้โอเคไหม
เดี๋ยวหนูจดแป๊บหนึ่งครูค่ะ
เดี๋ยวหนูจดแป๊บนึง
ค่ะ พอดีใช้เวลาประมาณ20นาที ฟังเข้ามาเรียงนี่
เปิดอีก
มีไหมนี่
ไม่มี
ในนี้มีฟังไหม เกตครูนั่งฟังเสียงเกตที่ อะไรเนี่ยครูปวดหัวมากเลยแต่ครูไปเห็นอะไรอยู่ใน TikTok เนาะเขาใช้เสียงนี้กัน ใช่ไหม ในกีฬาเอเชียนเกมหรือเปล่า
มันคุยกันในอันนี้ค่ะไม่แจกเลยว่าบึ้งบึ้ง
beatbox อ่ะ
คุยกัน
บึ้งบึ้งบึ้งมันปะ
แจกเลยว่าบึ้ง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 
โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วครูจะได้ปล่อยนะคะให้นักเรียนไปทำ
สั่งหัวหน้าสั่ง
ธุระ เดี๋ยวตอนบ่ายจะเป็นเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสมุดของหนูก็ยังไม่ได้หลายคนเหมือนเดิมเพราะครูก็ลืมครูลืมแวะนาแวงกับบกม่วง ครูผ่านบ้านสุพรรณษาแต่ครูก็ไม่แวะนะคะ
รู้ไหมว่านี้มันแบบมาก
ครูคะ
ครูผ่านนาแวงครูก็ไม่แวะนะคะ
รู้ไหม
โอเคเนาะงั้นวันนี้แค่นี้นะ
โอเคเนาะงั้นวันนี้แค่นี้นะคะ
เนาะงั้นตอนบ่ายเจอกัน
ตอนบ่ายเจอกันสวัสดีค่ะ